เปิดนาทีเคลียร์ใจ แจ๊คใบหม่อนกลางรายการหลังหวิดแยกทางกันทำเอาแฟนๆและคนในวงการต่างส่งกำลังใจให้ทั้งคู่กันอย่างมากสำหรับใบหม่อนและแจ๊คแฟนฉัน หลังทั้งคู่เคยเกือบแยกทาง สาเหตุเพราะไม่มีเวลาดูแลครอบครัว จนกระทั่งมีการเคลียร์ปัญหากันในรายการก็มาดีครับพร้อมเผยว่าให้โอกาสครั้งนี้เป็นครั้งสุดท้ายแล้ว แจ็คได้บอกว่าอยากจะขอโทษภรรยา คิดเหตุการณ์วันแม่ สิบสอง สิงหาที่ผ่านมา ผมรู้สึกภรรยาเหนื่อย ที่ผ่านมาหนึ่งปี ไม่ค่อยเล่นกับลูก ไม่ค่อยมีเวลากับลูก อยากขอโทษจริงๆ อยากให้เป็นครอบครัวเหมือนเดิม ใบหม่อนให้โอกาสผม สามถึงสี่ ครั้งแล้ว ผมรู้สึกผมไม่มีเวลาทำหนังด้วย จริงๆมีเวลาบางส่วนต้องอยู่กับลูก ใบหม่อนได้พูดว่าเขาไม่ค่อยอยู่บ้าน เขาทำงาน แต่บางทีกลับมาบ้าน เขาไม่สนใจเรากับลูก หนูก็เหนื่อยเหมือนกันนุ้ยพี่อยากจะบอกใบหม่อนว่ามันตั้งใจทำงานแล้วมันเครียด แจ็คก็อยู่ในเหตุการณ์ แต่บางอย่างต้องทิ้งไว้ข้างนอกนะแจ็คนะ แจ็คได้ตอบมาว่าไม่ได้คุยกัน ไม่ได้ใช้เวลามาตั้งแต่วันแม่ ใบหม่อนได้ตอบว่ามีปัญหาตั้งแต่คลอดลูกแล้ว ปรับกันมาหลายรอบแล้ว แจ๊คก็ต้องคุยกัน คุยกันแล้วก็ต้องคุยกันอีก ชีวิตคู่กันแล้วไม่รู้จบหรอก นุ้ยได้บอกว่ามันไม่ใช่ชีวิตคู่แล้ว มีลูก เขาเรียกคู่ชีวิตแล้วนะแจ็ค แจ็คได้บอกอีกว่าจะไม่ขอสัญญา แต่หลังจากนี้จะทำให้ใบหม่อนเห็นว่าไม่กล้าอีกแล้ว อยากทำเพื่อครอบครัวแล้ว อยากให้โอกาสพี่อีกครั้ง ครั้งสุดท้าย สัญญาจะไม่ปล่อยให้ใบหม่อนไปไหน รักลูกกับหม่อน